สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีบ่าวผู้ดำครับ
เบิ้งปลาแดกค่ะเบิ้งปลาแดกงามงามพี่น้องคนให้พี่น้องเบิ้งแน่สิให้แม่ตำแซ่บๆเป็นเนี่ยค่ะเทาดองเพิ่นว่าตำปลาแดกมากินในเด้อเทาสั้นสิตำไปฝากแม่ย่าแต่ว่าสิให้แม่พูดตำนะค่ะใส่กำลังพอดีตำเนาะรอบนี้เนาะตำเป็นโตสี่พันบัดเนี่ยพี่น้องใส่กรอกใส่แกงใส่ส้มตำ
อันเป็นโต ปลา ปลากระดีกับปลา
ได้หมดเลยนะค่ะ ตำสูตรแม่รสแม่ เอาเริ่มยังค่ะบักพริก
พริกจ้า
มื้อนี้เราเอาว่าอยากได้ความหอมจากบักพริกแห้งน้ำ พริกแห้งกับบักพริกอันสดค่ะ ตำไปไว้ให้เราห่อไปอันยังก็ ห่อไปกินวัด ห่อไปกินวัดค่ะ ผมดูพี่น้องน้ำตาแม่ตำนี่ถามเขามาเบิ้งประเดกนะจองกระยุกไก่แทบ เวลายามใดรู้สึกก็จะมาโซพี่น้องแบบนี้แหละเนี่ยโจโกพี่น้องค่อยรู้เนาะค่ะว่าสะสมมีประเดกแซ่บประเดกนัว นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่านะแม่ค้านะพี่น้องเป็นจังซี่ล่ะเนี่ยแม่ค้าคักแน่สาวเฉิ่มเนี่ย หยิบจับหยังกับอันนั้น อันบ่มีสาวเฉิ่มขายปั่นคนพี่น้องเพิ่นอยากได้เพิ่นก็บ่มีเด้เนี่ย เนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อลูกค้ากันเลยนะพี่น้องเนาะเนี่ย ความแซ่บความนัวปลาขาวสอยขาวนะขาวมุนบ้านเฮานี่เนาะค่ะหรือว่าปลาคาบของปลาก้าปลากระดีพุ่นน่ะ มีหมด นี่ละแม่กอกทุกมื้อทุกมื้อ กอกแล้วก็เลือกส่วนจากนั้นเราก็ได้ซ้ำนี่แหละเนี่ยพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละเว้น มีอย่างแน่เนี่ยแม่มีพริกเนาะ
พริก
น้ำมะขามเปียกค่ะมะขามเปียกบ้านเฮานี่แหละเอามาอันคั่นเอาน้ำเนาะ ยังบ่พอก็คั่นใส่ไม้นะ เก็บไว้ก่อน
เทียม
มะขามเปียกแล้วเสริมมาซื้อ50 บาทพุ่นน่ะมื้อนั้นน่ะ มันมีมะขาม มีกระเทียมเนาะค่ะ
เทียมจ้า
อันนี้สูตรที่ว่าตำแบบ เครื่องสด
เทียม
แล้วบัดนี้พี่น้องบางคนเนี่ยเพิ่นซื้อไปเพิ่นนั่นยังก็อันนั้นมาให้เพิ่นตักบุ๋มใส่ถ้วยบีบบักนาวหวด ใส่บักพริกผงก็เป็นแต่แซ่บอีกแบบเนาะนี่แหละผู้คนมักปลาแดกจะเป็นคือเฮานี่แหละ กระเทียมพอป่ะแม่เดี๋ยวเอาอีกเนาะ หอมดีอยู่เด้ ได้ปะ บางสูตรเพิ่นก็บ่แกะเพิ่นนะกระเทียมหน่อย
ก็เทียมหน่อย
พอปะ
อืมเอา
กระเทียมพริกสดพริกแห้งนะคะปนกันเรียบร้อย ให้แม่ตำ
เสียบนี่เนาะ
คันนั้นกินเว็บไว้กินหน่อยๆก็ใส่บักเล่นน้ำก็ได้เนาะแม่เนาะแต่ว่าคันพี่น้องจะไว้โดนแน่กะแนะนำเป็นบักขามเปียกดีกว่า ตักบุ๋มรถเนาะมันแม่เนาะนี่เด้อค่ะใส่กับพอดีพอดีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาส่วนไหลมันก็เป็นปลาใส่นี่รถเนี่ย นี่ จุ๊บ จากสองจองเพิ่นสิบ่อิ่มกัน โอ้ยจากสองจองใส่ จะโคกหนึ่งสะดอกเนาะเอิ้นวางสิดีกว่า ดูพี่น้อง อ้าว สามจองเอาน้ำใส่กันมาเนี่ยค่ะ น้ำก็บ่ต้องกรองบ่ต้องหยังเด้อพี่น้องนี่แบบนี้เลยมันค่อยนัวอวดตัวดีค่ะ พอป่ะแม่ตามจ่องเนาะ
อืมใส่
โตสามน้ำสามเอาเดี๋ยวน้ำมะขามเปียกอีก
น้ำขามเปียกลง
ลงหมดรถป่ะจ้า
ลงแม่น ผงชูรสมาใส่เลย
แป้งนัวน้ำเพิ่มความแซ่บ ถ้าพี่น้องมันมากินแป้งนัวกับใส่น้ำตาลเนาะ
แม่น
ตัดเอา
เลยค่ะ
คน ผักเอากับใส่ผักหอมป้อม
แม่นใส่หอมใส่แต่หอมป้อม
ใส่แต่หอมป้อมแล้วพี่น้อง น้ำนัวดีนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราตักเบิ้งไปเลยค่ะ
โอ้แซ่บครับ
ใส่ผักกันใส่แตะหอมป้อมนะค่ะสูตรนี่นะพี่น้อง
ใส่ แม่น
แต่ว่ามันกับว่าตายโตดอกอันนี้สูตรแม่ซื่อๆคันพี่น้องมักหอมยังก็ใส่ไปค่ะ คนแบบนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
พี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
มาเด้อจ้ามาเอาปลาแดกไปจำ
พูน่ะพูน่ะ แซ่บบ่ค่ะพูน่ะ ใส่ผักหลายก็นี่ก็ได้
แม่น
พี่น้อง พี่น้อง
เขาฮ้อน
ตักใส่จานก่อน ข้าวฮ้อนๆจ้ำก็ได้บัดนี้ทอดปลากรอบปลาแห้งเฮามาจ้ำเอียกกัดบักแตงสดบักเขือคืนผักสดเนาะแม่เนาะแล้วก็ เซตนั่นมื้อแรงบัดเนี่ย เอาไว้กี้เขากี้ <laughs> ตบเป๊ะๆเลยบัดเนี่ย มาเบิ่งใกล้ๆเนี่ยเถอะปุ่นน่ะ
นี่เป็นตาแซ่บบ่ครับ เขาจ้ำเป๊ะเป๊ะเนาะ
อืมเอาจำเป๊ะ
ที่สุดของที่สุดน้ำแดงองค์ตรง พี่น้องเดี๋ยวไปใส่ถุงกันค่ะ
เวลาขอปกๆแล้ว
ก่อความแซ่บคือเก่าค่ะน้ำไปเฮ็ดบ่แม่นแต่เฉพาะเมนูนี้เด้อค่ะพี่น้องใส่แกงเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะเวลาเพิ่นไปเฮ็ดบุญใหญ่น้ำวัดน้ำวาเพิ่นใส่ตัวนี้ล่ะแทนน้ำปลาแดกค่ะเพราะว่ามันจะได้กินน้ำข้าวปุ้นลาวบ้านเฮาอีหลีน้ำข้าวปุ้นป่นดอกเพิ่นเอิ้นน่ะนั่นล่ะ
นั่น ปกๆแล้ว
น้ำข้าวปุ้นป่นแท้ๆเลยค่ะความแซ่บความร้อนเนี่ยเวลานั้นเฮาไปกรองใส่น้ำร้อนน่ะเพิ่นละลายหมดเลยเนี่ยค่ะปลาแดกน่ะ ก็กลายเป็นอัน
ใส่กระซ้อนใส่กระซ้อน
ใส่กระซ้อนแล้วก็ละลายหมดเลย ผลตะกี้มันต้มใส่แล้วมันมากรองอีกเทื่อนึงแบบนั้นก็ได้คือสมัยเก่าแต่สมัยใหม่เพิ่นเอากระซ้อนลงไปหม้อน้ำร้อนแกงเอาดีกว่าเนาะเฮาก็บ่ได้กรอง เนี่ยแต่เฮาสิเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นจักเทื่อเฮาน่ะ ข้าวปุ้นก็ขายอยู่เด้พี่น้องตะบ้านคือบ่ได้เฮ็ด มีแต่ไปหันมานี่เฮ็ดเวียกจังซี่บ่เนาะ
ก็เป็นคน
เฮ็ดข้าวปุ้นป่นละลานี่นะต้มปลาคอใหญ่เฮาน่ะเนาะแม่นบ่ ใบเอาบัดน่ะใส่เนื้อเอา
น้ำขุ่นๆ
น้ำขุ่นดีนี่เนาะ มีทุกอันสุปลาอยู่เด้อเนี่ยพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นพวกปลาขาวนาเนาะค่ะปลาขาวม้นขาวเกขาวอีไทยมีหมดนอกเหนือจากนั้นก็มีปลาคับของปลากระเดิดปลากระแยง เนาะ นั่นล่ะประมาณปลาบ้านเฮาอ่ะแม่นหมด
มันบ่
คันเราเสริมบ่อิ่มเขานี่จำอีกแล้วเด้อนี่เด้อแต่ว่านี่สิห่อไปไม่ยากค่ะ เราอยากเด้ เราอยากฝีมือแม่ แต่เราก็ตำไปปะนั่นเพิ่นก็เอาปลาแดกเจ้าไปย่องอยู่ แม่ย่าตำไปแล้วเพิ่นไปส่งเราอยู่วัดก็เลยว่าสิตำไปเราไปจำกันอยู่วัดยามแขกเขา ยามแขกเขาเพิ่นกินซุ้มกัน กระปุกละ2 กิโลเหมือนเดิมนะคะบ่ได้สั่งยากดอกพี่น้องขาดเกินกับบ่มีพอแบบขีดเนาะเกินไปก็สิขีด2ขีดขาดก็สิขีดหนึ่งจังซี่นะแต่ว่ามันสาวเสริมว่าบ่มีขาดรุ่นว่าแม่เคาะโป้งโป้งปานนี้ มีแต่เกิน
พอปกปก
นี่ล่ะก็เฮ็ดซอยกันไปเนี่ยแม่เฮ็ดซอยอันหยังก็เฮ็ดซอยแม่ไปค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่ว่าเราก็มื้อใดเราไปเวียกเราก็เฮ็ดของเราอยู่จังซี่ล่ะเนี่ย โป๊ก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 อยู่ผู้เดียวเรากินข้าวกับพี่น้องก็สิได้ยินนั่นน่ะโป๊ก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 อยู่เป็นจังซั่นล่ะ
พอปกปกอยู่
ปลาแดกธรรมชาติอีหลีไปล่ะค่ะบ่แม่นบ่มีพวกกันสารกันบูดหรืออิหยังเด้ ต้องแม่นปลาแดกอีหลีบ้านเฮานี่
โอ้ฟอกดีเว้ย
ปลาแดกคือสาวเสริมมักไปมื้อเช้านี่ล่ะหั่นล่ะคันเป็นมาก็มาเป็นปลาแดกแบบจังซี่เนี่ย ก็แซ่บโลด ปลารวมๆกัน บอกบ่ได้ว่าปลาหยังสิหลายเนาะบางทีเราได้ปลาขาวหลายมันก็มีปลาขาวหลาย
ปลาขาวป่นครับ
บางทีมันได้ปลากระเดิดหลายมันก็ปลากระเดิดปลาคาบของแต่ว่าแม่เราก็หาเฉลี่ยให้มาใส่ๆให้มันเป็นปลารวมทอกันอยู่ทุกไหอยู่ดอกค่ะ ให้ผสมประสานกันไป มีขายอยู่เกือบทุกมื้อแต่ว่ามันบ่หลายก็สิได้ทายเนี่ยพี่น้องแล้วก็เสริมก็บ่ได้ไปหาหยังกะเฮ็ดเวียกดีกว่า เฮ็ดเวียกดีเด้ อยู่บ้านก็พอได้อันได้เฮ็ดเวียกเพราะว่าเพิ่นว่าสาวเสริมเจ้าก็ดีแล้วกับแม่น่ะ มีงานเมื่อยแน่ก็ดีกว่าคนบ่มีงานเองเมื่อยเพิ่นว่า หาออกไปเป็นลูกจ้างเพิ่นแน่ก็บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ตัวสิบางทีคันรุ่นแม่นี่ก็เฮ็ดงานยากแล้วล่ะเนี่ย
ล้างตะถ้วยเท่านั้นแหละ
เนาะ ได้ล้างถ้วยเพิ่นก็สิรับ
ล้างตะถ้วยเท่านั้น
อันนี้คันสมมุติว่ามีวัยรุ่นไปรับล้างจานคล่องแคล่วเนี่ยเพิ่นก็อยากจ้างวัยรุ่นผู้นี้น่ะแม่อีกน่ะ
เนี่ย
เนาะ
เขามันไม่จ้าง
คนก็ตกงานหลายซุมื้อนี้น่ะ มันก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพราะว่า อันของป่าของหยังอยู่นำมันป่านำดงที่เราเคยไปหาจั่งซี้ก็ซุมื้อนี้ก็ลดน้อยลงเพราะว่าคนก็เริ่มหากิน พอโซเชียลมันหลายเอ้าเห็ดออกตัวเนี่ยไปให้แม่ไปหาเห็ดนะแม่ไปหาเห็ดคือสาวเสริมจั่งซี้เพิ่นบ่ไปถ่ายคลิปเด้เพิ่นก็ไปหามาไว้กินไว้ขายนี่ล่ะเพิ่นก็ไป จากจุดที่เราเคยได้บ่กี่คนที่ว่ามันเป็นไม้ลับจั่งซี้มันก็บ่มีอีกต่อไปเนาะมันก็เลยแบบบ่ได้ใหญ่น่ะเห็ดนี่ ก็เลยบ่ได้แบบไปหาดู แซ่บนี่ให้พี่น้องเบิ่งอีกเนี่ยเถอะ
นั่นครบปอกปอก
หวดน้ำจวดจุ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 ดเนี่ยมีแต่โตนั่นแหละเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางอันอย่างก็ละฮ่องกงไต้หวันเนาะเพิ่นอันนั้นดอกค่ะอันเพิ่น อันยังก็เพิ่นเอิ้นนะเพิ่นเอาไปอันขายนะเพิ่นเอาไปกินไปขายแล้วบัดนี้เพิ่นเลิศอัน ขายได้คันแม่นบ่ทอเครื่องบินเพิ่นสิมาเหมาเป็นอันนั้น
สั่ง
แน่นแล้ว
คันบ่ทอเครื่องหนัก
พัดไปก็ได้
หยังก็ เครื่องบินว่ามันน้ำหนักมันเกินนะเพิ่นสิเอาลายแต่ปานนั้นเพิ่นก็เอาไปได้เทื่อละ2โหล3โหลเฮ็ดแยกเป็นกล่องเอาที่มันเป็นกระเป๋าเอา ก็ถือว่าเพิ่นก็แซ่บปลาแดกเฮาเพราะซั่นเพิ่นก็บ่ซื้อต่อไปเรื่อยๆเนาะเทื่อละ24 36จั่งซี้ค่ะเพิ่นสิสั่งเป็นโหลเด้ อันนี้สั่งเป็นบริษัทขนส่งเมืองไทยเด้บ่ได้สั่งไปฮ่องกงแต่ว่าเพิ่นเอาไปขายฮ่องกง
ค่าเคียงมัน
ค่าเครื่องก็เท่าใดบุคันไปซื้ออยู่ฮ่องกงก็อย่าว่าเพิ่นเอาแพงเด้อค่ะซั่วสิฮอดเนาะจักสิจักบาทเพิ่นก็เลย แต่ค่าส่งไปนำเฮานี่อีกบัดเนี่ย
เนี่ย
ซั่นล่ะบัดนี้พี่น้องแต่ว่าสะเสริมเข้าใจเพิ่นอยู่ที่อยู่พุ่นสะเสริมว่าลูกค้านะเพิ่นต้องเข้าใจว่า ยิ่งเพิ่นถ้าเพิ่นได้รับประทานนะ เพิ่นเอาไปบอกว่าเอ้าข้อยเอามาจากบ้านสาวเสริมเลยดิเนี่ยอิหยังซี้เนาะเพิ่นแฮ่งจะแบบอยากลองชิม เพราะว่าสะเสริมบ่ได้ส่งต่างประเทศเด้พี่น้อง
เพิ่นหิ้วไปเองครับ
เอาส่งขนส่งไทยแล้วเพิ่นก็อันนั้นไปเอง
อืม เพิ่นเอาไปฟักเนาะเฮ้ยเนาะ
ฟักกับฟักเหมือนทุกอย่างเลยเนี่ยฟักรวมกันเมื่อเอาคืนเคียงมันฟักโลด
ฟัก
ว่าน่ะย้านแต่ลูกค้าบ่ได้หลายค่ะ
รวมเลยล่ะ
ก็ตักจนมัดไว้
<laughs> รุนมัดบ่ได้
คันพี่น้องอยากกะอุดหนุนสาวเสริมสิก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ มักปลาแดกก็ไปติดบ้านติดเรือนไว้ติดครัวเรือนไว้เนี่ยกระปุกหนึ่งก็กินได้เป็นปีเนาะผู้ลางคน ตำเทื่อละ3โตพอพี่น้องถ้วยน้อยหนึงเฮาเนี่ย
หนวดหนวด
ตำเทื่อละ3โตถ้วยน้อยหนึงเฮานี่พอแล้วอีหลี
หนวดยาว
ลกหนวดให้ปลาพร้อม ปลากระเดิดนะค่ะปลากระเดิด
<laughs> โอ้ โอ้
ทางอื่นเพิ่นเอิ้นปลากระเดิดขาวเนี่ยเพิ่นเอิ้นปลากระดาษ
อดลกออกบ่ได้ดิ
หนวดยาวยาวเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นพวกปลากระแงงปลาดุกก็ยังมีหนวดอยู่ข้างหน้าปกติ
หนวดยาวบ่ เพิ่นหนวดแบบบ่คือกันหนวดพวกนั้นเพิ่นอ่อน
แต่อัน หนวดเป็นอ่อน
อันนี้หนวดแข็ง
หนวดอันนี้คือเป็นอันแข็งๆ
หนวดปากกระเดิด
ปลากระเดิดเดียวขัวย่นนะค่ะนั่นล่ะ เพิ่นว่าปลากระดาษตาสาวเสื่อมว่าซั่น
ปากกระดาษล่ะคือกระดาษ
ปลากระเดิดขาวปลากระดาษ
คือกระดาษเลย
บัดอันเฮาเอามาเฮ็ดน่ะคือกระดาษกระดอกกระเดือเนาะขาวเป็นแว่นอยู่บัดน่ะ
คือกระดาษคือเพิ่นว่าล่ะเพิ่นเอิ้นถูกแล้ว
ปลากระดาษ บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเน้นคุณภาพให้คือเก่าสิขายเท่าใดก็ราคาเดิมแล้วก็คุณภาพเก่าอยู่ตลอดเด้อค่ะ
ฮ้อนอันบ่ฮ้อนมันก็บ่ลง มันแน่นเลยถุง เฮามันแน่น
บ่คันแม่นว่าเราอั่นขายแบบว่าคือจั่งเพิ่นขายกระปุกเท่ากันก็จริงอยู่บ่แม่นในเพจเดะหมายถึงเราหั้นเห็นแม่ค้าที่เพิ่นขายน่ะเพิ่นเอาไปแปลงน่ะมีแต่น้ำเนาะคันแม่นไปซั่นไปซั่นไปซั่นก็ ลองเลยนะเขาลองซื้อมาโลหนึ่งได้ปลาจะโตก็แม่ตอนนั้น
หึ
สี่ปลาสี่โต
อืม กบมันดุ
ได้ปลาสี่โตโลหนึ่งน่ะ
มันใส่น้ำมันมีน้ำของเรามันบ่มีน้ำ
อันนี้เน้นโต
คันเราใส่ถุงมือมันก็มัดบ่ได้
ไม่ใช่มาทอนถุงมือเจ้าของ
มันไม่ได้จับดอกหรอกพี่น้องส่วนหลายจับด้านกระปุก
มันบ่ใครได้จับ
ส่วนไหนเขาก็ใส่จองเนาะค่ะ
มันมัดบ่ถนัดแต่มันคาถุง บ่แน่น ย้านมันซึม
นี่ น่ะนะหนักเด้อค่ะคุณพี่น้อง2 กิโล
2 กิโลกว่าพุ่นเด้
อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจปลาร้าลำเนาะค่ะปลาร้าแซ่บๆทางหนองคายนี่ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจอิสานบ้านสาวเฉิ่มนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องก็กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ว่า
จ้า ค่ะ
ไออุดหนุนสาวเฉิ่มกับแม่เนาะค่ะส่วนหลายจะเป็นฝีมือของแม่นั่นน่ะสาวเฉิมก็เป็นนักเว้านักบรรยายหลายกว่าเนาะค่ะส่วนหลายก็จากนักเว้านักบรรยายกันนักชิมหั่นล่ะแซ่บอีหลีก็เลยบอกต่อพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญพักพี่น้องนะคะ